ปรบมือนะครับ ก่อนอื่นขอเรียนเชิญแม่เขียวกับคุณพ่อน้องต้าหยองด้วยนะครับแล้วก็แม่ลักด้วยนะครับเชิญร่วมเป่าเค้กอวยพรวันเกิดตรงที่ลานเค้กก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปร่วมพิธีบนเวทีครั้งหนึ่งกับพี่ๆศิลปินนะฮะเนื่องจากสถานที่คับแคบต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ขอเชิญครอบครัวเลยครับทีมพี่ๆแอดมินเชิญครอบครัวน้องต้าหยองให้หน่อยนะครับ เชิญแม่เขียวด้วยนะครับพี่ติงลี่เดี๋ยวพี่ๆศิลปินยืนรอบนเวทีเลยนะครับพี่ๆศิลปินเรายืนรอบนเวทีได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณเค้กทุกก้อน ของรางวัลทุกชิ้น ทุกคำอวยพรวันคล้ายวันเกิดนะครับ ที่พี่น้องแฟนๆได้สละทรัพย์ส่วนตัว ได้มอบความรักและความห่วงใยความรู้สึกที่ดี นะครับให้กับน้องต้าวหยองนะครับ แล้วก็เชิญพ่อฤทธิ์ด้วยนะครับพ่อฤทธิ์เชิญเลยครับ พ่ออยู่ไหนแม่ เชิญพ่อฤทธิ์ก่อนนะครับคุณพ่อมาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวแม่เขียวเปิดแมสกันก็ได้ครับโอเค คุณพ่ออยู่ไหมครับ พ่อฤทธิ์อยู่ตรงไหนเอ่ย หรืออยู่กับน้องหมูยอ มาแล้วเนาะพ่อเชิญเลยครับ พี่ติงลี่เสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังไม่แต่ มาพี่ติงลี่ถ้ามาแล้วเชิญเลยครับพี่ติงลี่มาเลยตอนนี้เป็นภาพของสองครอบครัวก่อนนะครับ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและก็พ่อแม่ผู้ที่ร่วม เลี้ยงดูนะครับจนทำให้ต้าวหยองมีวันนี้อ่ะเชิญพี่ติงลี่ก่อนนะครับ เชิญพี่บีบีเลยนะครับสองครอบครัวนะครับ พี่พักด้วยครับ พี่ๆทุกคนจุดเทียนเลยนะครับจุดเทียนเลย วันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณเค้กทุกก้อน ของขวัญวันเกิดทุกชิ้นนะครับ รวมไปถึงช่อธนบัตร นะครับที่พี่น้องทุกท่านได้ ร่วมฝากผ่านทีมแอดมิน ได้ฝากกับทางด้านของพี่ๆแม่ๆที่เดินทางมาวันนี้ นะครับต้องขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับ ของครอบครัวของน้องต้าหยองยุคนเดชปัดชิมพร้อมด้วยครอบครัวพลล้ำระเบียบวาทศิลป์นะครับและในวันนี้ก็มีพี่ๆศิลปินนะครับจากระเบียบวาทศิลป์นะครับก็จะมาร่วม อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องๆบนเวทีเนื่องจากว่าสถานที่นะครับในมุมนี้อาจจะคับแคบนิดนึงนะฮะ ก็เลยไม่สะดวกให้ยืนได้ครบ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ในช่วงนี้ครับขอความสุขให้กับน้องกับเค้กแล้วก็การร้องเพลง Happy Birthday อวยพรวันคล้ายวันเกิดอีกครั้งหนึ่งพี่ๆศิลปินมีไมค์เชิญถือไมค์ได้เลยนะครับอยากให้ร่วมร้องเพลงวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องนะครับ One two one to you
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
To you.
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านบนเวทีเลยนะครับสำหรับสองครอบครัวพร้อมกับศิลปินระเบียบวาทศิลป์ครับ เชิญเลยครับ เชิญบนเวทีเลยนะครับ เชิญเลยครับ เชิญพ่อพ่อแม่แม่บนเวทีเลยนะครับครอบครัวพลล้ำทุกท่านเชิญบนเวทีเลยนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญบนเวทีเลยนะครับ ศิลปินเชิญชั้น2เลยนะครับเดี๋ยวครอบครัวเชิญชั้น1นะครับพี่ๆศิลปินเชิญชั้น2นะครับ เนาะ พ่อลูกขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเชิญครอบครัวตรงนี้เลยนะครับเนาะจะได้เพราะว่ามุมกล้องเราจะได้เชิญเลยนะครับน้องตั้มมาเลยกับ แม่เขียวเชิญครับ โอเคแม่ยืนข้างลูกเลยเชิญเลยครับ โอเคเชิญเลยครับพี่ๆศิลปินเข้าเลยครับ background ด้านหลังเลยครับเราจะได้เห็นทุกท่านนะครับ น้องบีบีเชิญเลยครับ โอเคเชิญพี่เลยนะครับ เรายังมีเค้กอีกหนึ่งก้อนจากพี่ๆศิลปินนะครับได้ร่วมกันที่จะมอบให้กับน้องๆขออีกหนึ่งรอบครับมา Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday
อีกรอบนึงเอา
to you.
ไอเอาแบบหมอลำหมอลำ Happy birthday
Happy birthday to you. ปับปับ Happy birthday to you. ปับปับ Happy birthday, happy birthday.
ดาวไล่จบไปไอ้นี่แหละเอาแบบลูกข้อเด้อ
บุ้ยตล
เอาแบบลูกข้อนี่แหละ
Happy birthday to you.
ขอบคุณแม่สีด้วยนะครับ ขอบคุณนะพี่ๆทีมงานนะครับน้องๆทีมงานรับหน่อยลูกรับเค้กก่อน เข้ามาเลยครับน้องพี่เข้ามาเลย เดี๋ยวส่งเค้กไว้ก่อน ครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ นะครับของหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่เดินตามฝัน นะฮะ จากเด็กบ้านๆคนหนึ่ง ที่เดินก้าวเข้าสู่วงการเริ่มจากวงการหมอลำ จนกลายมาเป็น ศิลปินซุปตาอีกคนหนึ่งนะครับของเมืองไทย ที่แฟนๆรู้จักตั้งแต่หมูหยอง กลายมาเป็นน้องต้าวหยองนะครับ ซึ่งมี คุณแม่เขียวคุณพ่อฤทธิ์เป็นผู้ให้กำเนิด มีพี่ชายที่คอยให้กำลังใจและดูแลน้องตั้งแต่เริ่มต้นเข้าสู่วงการ นั่นคือพี่ติงลี่ แล้วได้มีครอบครัวพลล้ำเป็นผู้สืบสานต่อ ในการร่วมผลักดัน จนเกิดมาเป็นต้าวหยองยุคนเดช ในวันนี้ที่ให้แฟนๆได้ชื่นชม ก่อนอื่นขอไมค์ให้กับน้องต้าวหยองครับ ในการพูดทุกความรู้สึก ให้กับพี่น้องแฟนๆและขอบคุณ พี่ๆแม่ๆและ FC ทุกท่านทางบ้าน ที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ เชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอบคุณ แม่แล้วก็พ่อฤทธิ์นะครับ ที่
เดี๋ยวขอเวลาน้องแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ความรู้สึกที่ดีนะครับ
เป็นผู้กำเนิดผมมานะครับผมแล้วก็ขอบคุณพ่อเอะและแม่รักนะครับผมที่ ดูแลเลี้ยงดูผมคอยอบรมผมมาตลอดแล้วก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆนะครับผม จากผมที่ไม่มีอะไรเลย จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ทำสำเร็จ
พูดเลยลูกทุกความรู้สึกในใจ
จากที่เคยขอ เงินพ่อแม่มาตลอด ถ้าไม่มีพี่ ติงลี่ดึงเข้ามาในวงการ ก็ไม่มี ผมใน ทุกๆวันนี้จนมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอบคุณพ่อแล้วก็แม่สีพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เอ็นดูแล้วก็คอยดันผมมาตลอด ถ้า ผมคนนี้ ทำอะไรผิดพลาด หรือทำอะไรไม่ถูกใจ ก็ขอโทษด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผม คอยเป็นกระจก ส่องให้ผม ตำหนิได้ครับผมไม่ว่า บอกอะไรได้ผมรับฟังทุกอย่างครับ ก็ คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจกับต้าวหยองยุคลเดชครับ
อย่าทิ้งผมนะ
17 ปี หนุ่มน้อยคนนี้ครับทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว จากเด็กหนุ่มๆเด็กบ้านๆคนหนึ่งพี่น้องครับ ที่บ่มีผู้ใดคิดแม้กระทั่งวงการหมอลำเองก็ไม่เคยคิด ขออนุญาตใช้คำว่า แดนเซอร์ วงหมอลำ ที่หลายๆคนมองข้าม ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งฟันเฟืองหนึ่งในวงการหมอลำ ที่ถูกพูดถึงน้อยที่สุด แต่วันนี้ต้าวหยองพลิก วงการหมอลำ จากคำว่าแดนเซอร์ ที่เต้นแถวหลัง แดนเซอร์หน้ากลอง แดนเซอร์แถวห้า กลายมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยในวันนี้ครับ ต้าวหยองยุคลเดชครับพร้อมภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดนะฮะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ครับขอเชิญพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดอยากจะร่วมอวยพรวันเกิดให้กับลูกเชิญแม่เขียวและพ่อหลีดเชิญเลยครับทุกความรู้สึกจากใจวันนี้พูดได้เลยเชิญครับ
ลูกต่อไปนี้แม่ยังให้ลูกเป็นคนดีและ แม่ยังให้ลูกเป็นคนดีและเสียฟังพ่อฟังแม่ ว่าพ่อเอหรือว่าแม่รัก เพราะว่าแม่ฝากฟังไว้น้ำพ่อรัก กับ พ่อเอกับแม่รักไว้แล้วเพราะว่าลูกต้องเสียฟังเพิ่น เพราะว่า แม่ดีใจหลายที่ลูกที่ แม่ได้มายืนอยู่จุดนี้ ก็เพราะเพิ่นนั่นแหละ แล้วพ่อแม่ พี่ๆน้องๆนั่นแหละที่มา สนับสนุนลูก ขอให้ลูกเป็นคนดีต่อไปเด้อลูก
<laughs> เป็นภาพความประทับใจที่หาดูได้ยากนะครับ เพราะว่า น้องมีโอกาสน้อยที่จะอยู่ครอบครัว นะครับโดยมากก็จะทำงานที่ขอนแก่นและก็กรุงเทพ วันนี้ถือว่าเป็น โอกาสพิเศษนะครับ ที่ทำให้ครอบครัวได้มาเจอกัน นะเชิญพ่อหลีดครับ คุณพ่ออีกหนึ่งท่านครับ อาอีพ่อจากน้อยเนี่ยพ่อเนาะถือว่าเป็นวันเกิดลูก ในความสำเร็จลูกอยากให้พ่อยินดีกับลูกจากน้อยเนาะ
สวัสดีครับแฟนเพลงทุกคนครับ วันเกิดของลูกชายผมล่ะ ผมรับปากกับลูกไว้ว่าผมจะ เลิกทุกสิ่งทุกอย่างครับ เหล้าผมก็บ่กินครับ เพื่อลูกชายของผม ว่าจังได๋เนาะบัด
ไอ้พ่ออยากกอดจังน้อยเอาไม่ได้กอดลูกจากเทียเอากอดจังน้อย
เพิ่นก็กอดแต่แม่เพิ่นล่ะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพ่อฤทธิ์ด้วยขอบคุณนะครับ
ทุกคนนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้ลูกของผมครับ
ครับ
ผมก็มีอย่างไรแล้วครับผมบ่
ครับพ่อ
ห่างแล้วเนาะห่างไปทุกคนลาลูกนะ
ครับ
ครับห่างไปทุกคนอยู่ครับ แต่ผมก็ แบบผู้ชายเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันความอบอุ่นก็บ่หลายปานใดดอกบ่คือแม่เพิ่น
ครับ <laughs> บ่ค่อยกล้าแสดงออกหลายนะพ่อผู้ชายเนาะแต่ว่ากับข้อมหักนี่หักเต็มร้อยคือเก่า
ครับครับครับ ครับเพราะว่าเป็นครับก็
ครับ
มีแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณพ่อฤทธิ์ครับ อ่ะมาที่อีกหนึ่งคนที่ร่วมผลักดันทำให้เกิดเป็นต้าวหยองยุคลเดช